บัดนี้วันที่4ทธันวาคมพศ2 5 6 7เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้านายกิตรา,าขวัญแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นบุทธบูชาธรรมบูชาต่างบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทส่วนอย่างต่อนเนื่องด้วยเชิญ hmm. บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสุมันตาจาักกะเวเสุอัตตาคัจจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสสุนันตุสักะโมขะทงังสักเคกาเมจารูเปคิลิสิขะระ,ะเตจันตะ ลิขวิมาเนทีเปรตเถจะคาเมตะลุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภูม,มาจายันตุเทวาชะละทะละวิสเมยัคขะคันทัพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนางสาธามูเมสุนันตุธรรมัสสะวะนากะโลอยัมพะตันตา ธรรมมะสะวานกาโลอายามพัชชะตาธรรมมะสะวานกาโลอายามพัชชะตาสองบทสวดนมัสการพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต์ัวธรรมะตัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต์ัวธรรมะตัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต์ัวธรรมะตัมพุทธะสามบทสวดไตรสรณคม พุทธังสารังคจฉามิธรรมังสารังคจฉามิสังฆังสารังคจฉามิทุติยมปีพุทธังสารังคจฉามิทุติยมปีธรรมังสารังคจฉามิทุติยมปีสังฆังสารังคจฉามิตติยมปีพุทธังสารังคจฉามิตติยมปีธรรมังสารังคจฉามิตติยมปีสังฆังสารังคจฉามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตติเมโหตุสัพพธานัตติเมสานังอัญญธรรมูเมสานังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพธานัตติเมสานังอัญญสังคูเมสานังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตติเมโหตุสัพพธา ห้ามหาสมัยสูเอวัมเมสุตังเอกลางสะัมะยังพักวาสักเกสุวิหรติกัปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคณัสจิงปัจจะมะเตหิพิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะสะหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนสะสันนิปติตาโหติพักวันตังทัศนายะพิขูสังคันจะอะจะโขจะตุนังสุทธาวาะ กายกานางเทวานางเอตะทธโหตยังโผภะควาสกเกสุวิหะรติกะปิละวัตถุสมิงมหาวนเนมหะตาพิกขุสังเคนะสจัจจริปัจะมะเตหิพิกขุสเตหิสเพ,สพ,พเหวะ阿าหันเตหิท่าสาหิจารุกะทาตุหีเทวตาเยเยนะสันนิปตะตาโห,หติพระขววันตังทัศนายะพิกขุสังคัจจะ ยาน,นูนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอะทาโขตาเทวตาเสยถาปิมานามะพระระวาปุริโสสาม,มิิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาภาหังมิสัมมินเชยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุ เทเวสุอัตตะราหิตาพักขวะโตปุระโตปาตุระ,ะหังสุะระโคตาเทวตาพะคะวันตังอะพิวาเทตวาเอกมันตังอัองถังสุเอกามันตังชิตาโคเอกาเทวตาพะคะวะโตสันติเกอิกมังคาถังอภาสิ มหาสัมมาโยปวนสมิงเทวากายาสมาคตาอาคะตามะอิมังธรรมสะสมายังทักขิตาเยวะอประปราชิตะสังคัติอะทะโหแบบปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกออิมังคาถาังอาพาสิตันตพิกขาวสัมภะหงะะังสุครับผมผสมเงินก่อน,อน,อนเออไปสั่งไปสั่ง บอกกันนะิีตังอสานอุทุแป๊บนึงแป๊บนึงมะกลางสุสาระธีวะเนตานิคาเหตวาอินจิยานิรัตคันติปันทิตาติอาทาโขอาปะลาเชวตาภักขวโตสันติเกจิมังคาถังอาพาสิเฉตวาขีลรังเฉตวาปารีคังอินทัขีลรังโอหัจะมะเนชา เตจารติสุทาวิมะลาจากุมาตาสุทันตาสุสูนาตาตินาคาติอะทโขอะปราเทวตาภะคขวัโตสันติเกอีกมังคาถาังอาาสิเยเกยจิพุทธังสรารนังคตาคตาเสณเตคามิสันติอาปายะภูมิงปาหายะมนุสังเทหังเทวกายางประริปูเลสันติติ อะทัโขภักขวาภิกขูอมันเตสิเยปุเย,ย,เยนะภิกขเวส,ะทะส,ะสัทสุทะส,ะสุโลกทธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายัภพ,พิกขูสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตติตะมัทธานาังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเดี๋ยวป้าขอท่องบทน,นี้เสร็จเดี๋ยวป้าพาไปไปลรอข้างล่างไป เตสัมปิภควันตานางเอตะปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสูงเสยยถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภพิกขเวพระวิสันติอาาคตะมัทธานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตะปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะระหิอ กิสามิพิกเทวีเทวกายานางนามานิกิตตยิสามิพิกเทวีเทวกายานางนามานิเิศามิพิกเทวีเทวกายานางนามานิตังสุนาถะสาธุก,กังมานสิกะโลถะปาสิสามีจิเอวัมพันเตติโขเตพิกขูพระควะโตปัจจโสสุภคะวาเอตระ,ะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสมานิยัตถะภูม,มิสัตตะสัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะลังปะหิตตาสมาหิตาูปุถูสีหาวสัสนลีนารลมหังสาพิสันภูนูโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปะสัน,นะมะนา,าวิลา พิยโยปัญจะสติยตวาวะนีกาปิระวัถเวตะโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสนีระเ,เตเทวกายังอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาโวเตจะอาตัปะมะกะลุงสุตาวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานางอามนุษยานะทัะนังอเปเกสะตะมัทขขุงสะหอสังอาาตะ สัตตัิงสัตตังเอเกส,สนนททัทธ์สางังอะมนุสานะมัทสุงอัปเปเกนันตะมัทสุขุงชิสาสัพาุูดาอะหังตันจะสัพพังอภิญญายะบาวะคิตวาจากภูมาตโต อมัตตยสิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิขวโวเยโวหังกิตตยิสสามิชราหิอนุบพุพภโสตตะสะหัสสาวะยขขาภูมากาปิระวัตถวาอิจิมันโตชุติมันโตวะนวันโตยัสสันสโนโมทธมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงมะนาง ชสะหัสสาเฮมะวตายักขานานตะวานีโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสันติโนโมูมามนาอภิการมุงภิกขูนางสามิติงวานังสาตาคีราติสะหัสสะยกขานานตะวานีโนอิติมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสันติโนโมทมานาอภิการมุงภิขูนางสามิติงวานังอิเจเตโสราสะสหัสสะยกขานานตะวานีโนอิติ มันโตชุติมันโตวนวันโตยัสันติโนมูธามนาอภิการมงพิขูนางสามิติงวันนางเวสามิตาปัจจสตายัขานานาตาวานีโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสันติโนมูธามนาอภิการมงพิขูนางสามิติงวนนงจ่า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 อย่าบ้าพับหนะแค่หนึ่งนะตาเดมนหมด คุมพิโรราชคาาหิโกเวปุลัสสะนิเวสนางพิญโยนางสะตะสะัสสังยักขานางปะยิรุปาสติคุมพิโรราชคาาหิโกโสะปะาคะสามิตริงว่านางปุริมันจะทีสังราชาทะตาระถปะสาสะติคันทับพานางอาทิปตมหาราชายสันสีโส ปุตตาปิตาสะพาหาโวอิทะนามามหาภราอิจิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสันสีโนโมทธมานาอภิการมุมพิกขูนางสมิตริงว่านางท้าขีนันจะาชีสังราชาวิรุโูหตปะสาสติกุมพันธานางอาธิปติมหาราชายัสันสีโสภุตตาปิตาสะพาหาโวอิทะนามามหาภราอิจิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสันสีโน มูทมมนาอภิกรรมมุงที่ขูนางสาม,มิติงว่านางปัญจิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานางอาทิปติมหาราชายสันสีโสปุตตาปิตัสสะพระหะโวอิทานามาม,มหาภาราอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนโมูทมามนาอภิกรรมมุงที่ขูนางสาม,มิติงว่านาง น้องหมิงไปเอาน้ำให้ป้าคนนึงสิกุตะรันจะที่สังราชากุเวโรตัปัสสาสติยักขานังอาทิปฏิมหาราชายาสันสีโสปุตาปิตาสะพระหะโวอิทามาณอิทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตหณวันโตยสันสีโนโมทามานาอาธิการมุที่ขุนางสาม,มิตริงมานังกุลิมัติสังทะตะรโถที ทักกิเมน,นะวิรุาโกปัจจิเมนะวิรูปกโขกูเวโรอ,อุตตะรังที่สังจะตาโรเตมหาราชาสามันตาจะจุโรที่สาทันทล,ละมาณาอัทขังสุวันิกาปิระวัฏะเวเตสังมายาวิโนชาสาอาคูวันจะมิกาสถามายากูเวนทุเวเจนทุวิจูจะวิจุตโตจะหะพรสัมมยูจะนึง เช็นหน้าไม่เก็บมายาโกเจนทุเวเจนทุวิตูจะวิตุโตสหะจันทโนกามะเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตะเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชะนะสัตโพ อาคูปัญจสิขโขเจวะติมภะนุสุนิยวัจจะสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพพาสหราชุพิโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสาม,มิติงวานางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสาหาตันชากากรรมพระสัตตาอาคูปายาคาสาหยาติพิ ยามุนาทะจัรัฐาจะอาคูนาคายาสานสีโนเอเอลาวันโนมหานาคูโสปาฆาสามิติงวะนัเยนาคาราเชสหะสหาหะรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักหู เวหายาสาเตวณมัชปต,ตาจิตตาสุปันนาอิติเสเต,เตสนามังหะพนตะชานาคราชาณมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะังสุพุทังชิตาวชิระหัตเจนะ สมุดังอสุราสิตาภารตวะวะสัวเสเตอิทิมันโตยศสันสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาธานะเวคขาเวปจ,จิตติสุจิตติจะภาหาราโทณมุจีสหสะตันจะพระริบุตานาังสัพเพเวโรจะนามกาสันนายหิตวาพระลิงเสนาราหูพธัฒธมุปาคมุ สามะโยธาณิพัพทธันเตภิกขูนังสามิติงวนังอาปูจะเทวาปัจวีจะเตโชวาโยตธารทะาทามุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมูจะ,ะยะสะสาสหเมตากะรุนาการยิกาอาปูเทวายะสันสิโนทัเสเตทัสถากายาสาเพเณนะานาตาวันีนโนอิจิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสิโน โมจมานาคพิกามุงพิกขูนางสามิติงว่านางเวนชูจะเทวาสหะรีจะกหาสมาจัทูเอยะมาจันทัสสูป,ปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยะสูป,ปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตาอืมแปบ๊บนึงนักขตาติปุรักิตาวาอาคูมันทะพระลาหากา วสุนังวาสาวโวเศษโถสักโกปาคะปุลินทะโทคเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนีโนอิจิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสันสิโนมูทะมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานานังอาถาคูสหะภูเทวาชะระมักคิสิขานิวะอริทากาจะโรชาจะอุมาปุปะนิพาสีโนวะลุนาสาหธรรมาจะ อาจุตาจะอเนชากาสูเรยะลุจีราอาคูอาเออาคูวะวาสะวะเนสิโลทัเสเตเตัสสัธาทัสทสัทากายาสัพเพนานะตะวาน,นีโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนังันโตยะสันสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสาวม,มิติงวะนังสัมานามหาสัมานามานุษามานุสาาุตตมาคิดทา ปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาสยะสัตสิโนทัเสเตชะสถากายาสัพเพนะมานตะวันนีโนยิมันโตสิติมันโต,นโต,นโตวนาวันโตยะสันสิโนโมธมนาอภิการมุงพิขูนาสัมมิติงวนังสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนาัสาสหะ โพธาตะใครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธมัตตาหาระคาชามิสักกาจะยะสันจิโนฉะนะยังอาคาปะชุนโนโยชิสาอาดทิวัสติท่าเสเตเทาสถากายาสัพเพนานาตะาวาันีโนอิจิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันจิโน โมทมามนาอภิการมงพิขูนางสาม,มิติงวนังเคมิยาต,ตุสิตายามากันสกาจะยาสันจิโนรามพิตาการามเราเศษฐาโชติมานาโชตินามาจะอาสวานิม,มานะพระติโนอาคูอาถาคูประรานิม,มิตาพระเศเถทาสสากายาสัพเพนานาตะวันีโนอิจิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันจิโน มูธมาณาพิกามุงพิกขูนังสามิติงวะนังสัจเฉเตเทว,วนิกายาสาัพเพนานาตะวณีโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัจิสาสหะปะวุตถช,ชาติมัสีลังโอคะตินนะมะนาสวังพักเโมูฆะตะลังนาทางจันทางวะอต,ติตาติตตัง สุพัมาปรมารมัตูจปุตตาอิจิมัตูตตาหะสังปุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะหนังสหัสพัมะโลกานางมหาพัม,มาพิตทติอุปป,ป,ป,ปันโนยุติมันโตพิสมากายโยยสันสีโสท่าเสตถะปิสาระอาคูปเจกะวะสะวันติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาปลิวาริโตเตจะสัพกีอภิกกันเตสินเทเทเวสพมเกมาลสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธัตทะราคนะพันธะมัตถุ โวสมันตาปาริวาเลธะมาโวมุจินทะโกจินังอิติตัทฐะมหาเสโนกันหะเสนังอะเปสยสยสิปานินาตะละมะหจจะสะลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทะนะยันโตสะวิชุกโกตถาโสปัจจุทาวติสังขุโตอะยะอสะยังวะเส ตันจะสับพังอภิญญายาวะวะวัคคิตวาวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสนีระเตมาาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะพิทโวเตจะอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสะศาส,าสนงวีตราเคหิปากามุงในสังโลกัมปิติชชยุงสัพเพวิชิตสังคามาภะพระยาติตายสันสิโน มโมทันติสาหะภูเตหิสาวะเกเตชะเนสุตาติ